สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อโนเนมครับ แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อโนเนมทุกท่านครับ เหลี่ยมนี้พามาชมครับ ข้ามหัวแปรนะครับ ระหว่างปอนสวนเวนกับน้องโรเบิร์ตบ้านมะขามครับ ตัวคุมฝั่งนี้ครับเป็นกระติบน้อยพระรามสองครับ ฝั่งนู้นครับบอลน้อยเลยนะครับ บ้านมะขามครับ ใส่เสื้อลายนะครับ ฝั่งนี้ถอดเสื้อครับน้องกระติบน้อยครับ เสิร์ฟได้หมดทุกคนครับ ยกขึ้นไปครับโรเบิร์ตี้โอ้โหครับ สกอร์ตอนนี้นะครับบ้านมะขามครับ ขึ้นนำอยู่สามต่อหนึ่งครับ สามต่อหนึ่งครับเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ บอลเปิดสวยครับ ติดเกี่ยวแง่งครับบอลน้อยครับโรยเข้ามาหัวเสา ติดกระติบเหมือนกันครับโรยเข้าไปใหม่ครับบอลตียอด โอ้น้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับบอลสวนเบนครับ สี่ต่อหนึ่งแล้วครับ บอลน้อยตัดหน้าซ้ายครับบอลเปิดได้ครับกระติบ โอ้โหครับตีไปตรงแปรเลยครับโรเบิร์ต โอ้พื้นครับ ตีไม่ผ่านน้องโรเบิร์ตนะครับลูกนี้ครับ เสียอีกหนึ่งแต้มครับ น้องปอนสวนเบนครับ บ้านมะขามครับนำออกไปห้าต่อหนึ่งครับ บอลน้อยครับไล่มาที่เดิมครับบอลสวนเบนเปิดครับกระติบโรยเข้าไปครับห่างนิดนึงครับ เอาแล้วกดไม่ลงแล้วครับ กระติบยกขาดนะครับลูกนี้ หกต่อหนึ่งแล้วครับ จี้มาที่เดิมครับบอลเปิดหัวครับ แก้ไขได้ดีครับยกต่ำนะครับลูกนี้ เปิดมาครับบอลไอ้น้องบอลครับ โอ้ยกมาพอดีเลยครับ คลิปนี้ครับมาชมยอดฝีมือนะครับ ระดับประเทศนะครับ โอ้เสิร์ฟออกไปครับ ถือว่าเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับของบ้านมะขามนะครับ ชิงกันไม่เท่าไหร่นะครับ โรเบิร์ตตีครับ ทางสัมภวุฒิครับน้องปอนสวนเบนครับกับกระติ๊บน้อยก็รับแขกให้นะครับรับซ้อมให้ครับ รู้เป็นว่าเป็นรองนะครับ แต่ก็ ทางบ้านมะขามได้เข้ามาที่สนามแล้วนะครับก็รับเหลี่ยมให้นะครับ ซ้อมให้น้องๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ยกไปครับปอนติดเกี่ยวแล้วครับ กดไม่ลงครับน้องโรเบิร์ตครับ
เบิ่งบอกบอลหน่อยก็บอกบอลเตะกันอยู่เลี่ยมหัว
โอ้ยกเป็นติดยกเป็นติดเลยครับขาน้องบอลครับ
เอามือผมมาบ้าง
หนึ่งต่อหกครับ เสิร์ฟนี่ไม่ได้กินเลยครับ เอาละครับลูกนี้เป็นแต้มไหมครับปอนสเป็นห่างครับ โอ้เป็นแต้มครับ
เอาไปเออระวังระวังระวัง
สองต่อหกครับ พลิกเน็ตไปครับบอลเสียหลักนิดนึงครับ ชูขึ้นไปสูงโรเบิร์ตตียอด ตีวางหลังเท้าสวยครับลูกนี้ เอาครับเป็นอีกหนึ่งแต้มครับ ปอนกระติบครับ
ลูกหนาพอกันไหมลูกหนา
เวทใหญ่ๆครับก็มีคู่นี้ครับน้องปอนกับกระติบนะครับ รอรับแขกให้ครับสนามสัมภวุฒินะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ
มือผมมาว่าง
สามต่อหกครับ โยงหลังไว้ครับ
ผมมาว่างผมบนมี
น้องบอลครับโรยเข้ามาครับ โอ้ลมครับอ้าวครับบอลต้องเล่นเองครับตียอด เอาโรเบิร์ตเล่นเองครับ ตีแก้มาครับเอาใหม่ครับกระติบดันเข้าไปครับ โอ้ยน้องปอนครับ
บ่ว่างโอเคบ่ว่างรู้แล้ว ฮะ โบโลตรงเบิ้งเส้นนี่ก่อนร่องหาสามก็มาเนี่ย ร่องหาสามก็มา
เพราะว่าตีไปไม่ค่อยลงนะครับทำให้คิดเยอะนะครับน้องปอนนะครับ หกต่อสามครับเกมเสิร์ฟบอลน้อยบักขามครับ โยงมาครับ ยกขึ้นไปครับ ตีศาสตร์ครับติดโรเบิร์ตครับ บอลครับยกง่ายๆครับอ้าวติดกระติบเหมือนกัน โยงขึ้นไปครับ บอลยอครับยังไม่เป็นแต้มครับดูครับตัดหลังเท้า โรเบิร์ตอัดมาครับ ปอน โอ้ยทิ่มเข้าตัวเลยครับ
ครับ
สามต่อหกครับ กระติ๊บน้อยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ หกต่อสามครับ สะบัดมาหาปอนครับเปิดกระติ๊บโรยขึ้นไปครับ โอ้โหบิดลูกนี้สวยงามครับ ตะกร้อเกมสิบสามนะครับ เกมนี้ครับ สามต่อหกครับเกมเสิร์ฟของกระติ๊บน้อยไม่ข้ามอีกแล้วครับ หกต่อสามครับ น้องบอลเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ สามต่อหกครับ แทงไปที่โรเบิร์ตครับเปิดง่ายๆครับบอลน้อยชูตขึ้นมาสวยครับ โอ้โหครับยกสวยมากครับ หกต่อสามครับ โรยขึ้นไปครับ หัวเสาแบบนี้ครับไม่เหลือครับ ปอนสวนเบนครับ สามต่อหกครับ ไล่ซ้ายไปครับโรเบิร์ต ยกขึ้นมาโอ้โหดูเขาชูลูกครับ ก็ติดเกี่ยวครับเกี่ยวได้ครับเป็นสกอร์ไหมครับ เอาครับ ต้องแก้ไขครับโรเบิร์ตโอ้โหโหดเหลือเกินครับลูกนี้ครับ ติดเกี่ยวหัวน้องบอลนะครับโอ้โหโรเบิร์ตเล่นสองลูกครับ โหดจัดเลยครับลูกนี้ วันนี้ครับสภาพน้องปอนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ฟิตนะครับ ได้ข่าวมาว่าเจ้าตัวนอนดึกนะครับ อาทิตย์นี้ครับไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ สามต่อหกครับ กระติบไปที่โรเบิร์ตครับ บอลยกล้นครับนิดเดียวครับ กระติบครับล้นไปเหมือนกันครับบอลน้อย โอ้โหป้อนง่ายๆครับ โอ้ยังล็อกกันอยู่ที่หกต่อสาม สามต่อหกครับ แต้มนี้ครับเป็นเกมเสิร์ฟของบ้านบะขามครับ บอลน้อยครับเสิร์ฟมาซ้ายครับ น้องปอนไปหัวเสาครับตียอดครับลูกนี้ สามต่อหกครับ กระติบไล่ซ้ายไปครับโรเบิร์ตเปิดสวยครับ ความแรงของลูกนะครับ หกต่อสามครับแต่ก็สำรองนะครับลูกนี้ ดูน้ำหนักครับการยกครับเพี้ยนหรือเปล่าครับยังย่อยอยู่ครับปะติ๊บ โอ้โห เก็บเสิร์ฟของกระติ๊บครับ โรเบิร์ตโอ้ น้องโรเบิร์ตแตกครับลูกนี้ครับโอ้กระติ๊บน้อยครับ ได้แต้มครับสี่ต่อหกครับ
ไอ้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 พี่พี่ผมผมย้ายกันเดี๋ยวไปเรื่องสอง ผมย้ายตั้งแต่ไปเรื่องสามเลย ได้แล้วบอกได้
เกมเสิร์ฟต่อเนื่องครับกระติ๊บน้อยครับ สี่ต่อหกครับ โยงไปครับโรเบิร์ตเปิดง่ายๆครับบอลสวยครับ หกต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ ไหลขวามาครับกระติ๊บ โยงไปหัวเสาครับตีครับโอ้กดไม่ได้ครับลูกนี้ ลูกไม่ได้ชูตขึ้นไปนะครับกระติ๊บชงนะครับ เอาครับเปลี่ยนฝั่งครับ กรรมการ บอลบอลติดสิบสามไม่ใช่เหรอ ทำไมเปลี่ยนหกอ่ะ อ๋อเจ็ดแล้ว อ๋อเจ็ดแล้วถูกแล้ว บ้านประขามได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ดต่อสี่ครับ เกมสิบสามครับกระติ๊บเปิดซ้ายโยกมาสวยครับบอลติดเกี่ยวครับ ไม่ทันครับน้องบอลน้อยครับ สี่ต่อเจ็ดครับ โอ้โห ล้นไปเยอะครับโอ้เกี่ยวเน็ตเลยครับนาฬิกาหลุดเลยครับน้องโรเบิร์ตครับ ล้นไปเยอะนะครับพยายามล้วงเอานะครับ นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆเอาเอาข้างพี่นิดนึงเออแสงมันนี่ โรเบิร์ตตีติดเกี่ยวครับ ไม่ทันครับน้องปอนครับ เจ็ดต่อห้าครับไม่ไกลกันนะครับ ไล่ไปที่ปอนครับทันไหมครับกระติบ โอ้โหเล่นลูกช็อตครับดีครับลูกนี้ครับ ห้าต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟกระติบน้อยครับ โรยขึ้นไปครับ โอ้โห สะกิดถึงครับ ไล่เส้นไปครับกระติบ โรยขึ้นมาครับพร ขอให้ชงเข้าครับก็ตีได้เหมือนกันนะครับ วันนี้มาทั้งคู่ครับไม่ค่อยสดนะครับไม่เต็มร้อยนะครับ ประมาณ อาจจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งคู่เลยนะครับ ห้าต่อเจ็ดครับเหลืออีกครึ่งทางครับ โรเบิร์ตเปิดซ้ายครับน้องบอลยกไปสวยครับ เจ็ดต่อห้าครับ เข้าช่องไปครับกระติ๊บเปิดหลังเท้า โอ้ลูกนี้ครับวิถีลูกครับออกแน่นอนครับ ไปครับขึ้นแต้มไปอีกหนึ่งแต้มครับบ้านบะขามครับ แปดต่อห้าครับ ไปครับจี้ไปที่น้องปอนครับ กระติ๊บยกมาครับสวยครับ ห้าต่อแปดครับเกมเสิร์ฟกระติ๊บน้อยครับ ไล่ขวามาครับบอล โรยขึ้นไปครับ จี้ไปที่กระติ๊บครับติดเกี่ยวครับน้องปอน เป็นแต้มเหมือนกันครับ ยังไงครับ แล้วก็ฟาวน้องปอนครับ โอ้ไม่ขึ้นสกอร์ครับ ไลแมนครับเหลาสวนมะลิครับ บอกฟาวโดนหน้าอกนะครับ ถือว่าเป็นกลางนะครับไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ สกอร์ยังอยู่เท่าเดิมนะห้าต่อแปดนะครับไม่เป็นแต้มของทีมเจ้าบ้านนะครับ อาจจะโดนนิดเดียวไม่รู้สึกนะครับนักกีฬานะครับ เพราะว่าแค่แขนเสื้อหรือว่าเสื้อปลิวครับเน็ตมันก็สั่นแล้วนะครับ เอาครับกรรมการสองอยู่ใกล้ๆครับ ตัดสินว่าฟาวล์นะครับ เปลี่ยนทรงนะครับแปดต่อห้าครับ โยงสูงครับ กระติบ ไปไหนเลยครับ โอ้ยังตีได้ครับปอนสวนเบนครับ ห้าต่อแปดครับ กระแทกมาครับออกหลังครับ แปดต่อห้าครับเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับ ไล่ไปที่ปอนเปิดเข่าง่ายๆครับกระติบโรยขึ้นไปครับ ติดเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้ครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับน้องโรเบิร์ตครับ เอาครับขึ้นแต้มครับบ้านมะขามครับ เก้าต่อห้าครับ โยงบ้างครับ ปอนเปิดหัวครับกระติบโรยขึ้นมาครับ มาดูเกมเสิร์ฟกระติบน้อยบ้างครับห้าต่อเก้าครับไล่มาที่โรเบิร์ตครับเปิดซ้ายครับน้องบอลน้อยยกไม่เข้าเท่าไหร่ครับแต่หม่งแก้ไขดีครับลูกนี้ครับ เก้าต่อห้าครับ แทงไปครับกระติบเปิดซ้ายครับยกขึ้นมาครับบอล ออกหลังครับ สิบต่อห้าครับ บอลน้อยครับ ไปครับบอลเปิดได้ครับกระติบโยกขึ้นมาห่างหน่อยครับ ตีหยอดครับเห็นครับบอลน้อยยกขึ้นไปครับ อ้าวยกห่างเหมือนกันครับ ได้ครับน้องบอลน้อย โอ้โหน้องโรเบิร์ตครับ อุตส่าห์ไปตามมาจาก ข้างนอกครับน้องบอลน้อยครับ โอ้มงติดเน็ตครับ โอ้ไม่เป็นสกอร์ครับ เปลี่ยนทรงครับห้าต่อสิบครับ กระติบน้อยครับพระรามสองครับเสิร์ฟยอดมาครับ บอลน้อยบักขามโรยขึ้นไปครับโรเบิร์ต ตีแทงเข้าไปครับ เปลี่ยนทรงครับสิบต่อห้าครับ แทงซ้ายน้องปอนครับ กระติบโรยขึ้นมาครับ ยังได้ครับโอ้โหล้นลูกสองไปได้ครับแปรครับ ล้นอีกครับ บอลน้อย แทงสูงเลยครับเป็นสกอร์ครับสิบเอ็ดต่อห้าครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับไม่ข้ามครับ น้องปอนครับขอเสิร์ฟบ้างครับเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับนานๆเสิร์ฟทีครับ สกอร์เกมสิบสามนะครับตอนนี้สกอร์บ้านมะขามนำอยู่ครับสิบเอ็ดต่อห้านะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของบ้านมะขามนะครับ แต้มนี้ครับ เอาครับบอลน้อยครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับโป่งไปครับ กระติบ ยังล็อกไว้ได้ครับกระติบปอนครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ เข้าช่องมาครับบอลเปิดครับยก ขึ้นไปครับล้นหรือเปล่าครับล้นครับ เอาครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับปอนซุนเบน ได้แต้มครับ หกต่อสิบเอ็ดครับกระติบน้อยหยอดครับ บอลเห็นก่อนครับยกขึ้นไปครับ โรเบิร์ต เอ็ดต่อหกครับ บอลน้อยเจาะไปที่ใครครับ บอลเปิดหัวครับกระติบยกขึ้นไป โอ้ลูกนี้ต่ำนะครับ ไม่ได้ตีตามน้ำนะครับลูกนี้นะครับ ต่ำแล้วปิดนะครับไม่ข้ามครับ ขึ้นแท่นแล้วครับบ้านมะขามครับเกมซ้อมของน้องๆครับ สองต่อหกครับไล่ไปที่กระติบครับ โรยขึ้นมาครับปอน ก็ฟาวนะครับน้องปอนนะครับ ก็แพ้ไปนะครับ กระติบปอนนะครับรับแขกให้น้องๆนะครับได้หกแต้มนะครับ โอเคครับ ตัดคลิปไปก่อนครับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ